น้องแนนนี่
คนรักกันชอบกันรีบวิ่ง4 คูณ 100ลงจากกระไดบ้านมาหากันเลยเองนะได้เจอกันสักทีแล้วพวกเราเนี่ยโอ้
ได้เจอกันสักที
ย
ติดตามมาตั้งนานแล้วได้เจอตัวจริง
มาเที่ยวบ้าน FC วันนี้เองนะที่บ้านกงดงเดือยหมู
ซีซ่า
เดี๋ยววันนี้จะพากันไปดูข้างในนะจ๊ะว่าพี่เอจะสวยจะเลิศขนาดไหนแล้วเจอกัน
อุ้ยดีใจยังเนี่ยที่มา
ดีใจเหมือนกันจ้ะพี่
ดีใจดีใจดีใจมากเลยเดี๋ยวพาพ่อไปดูบ้าน
จ้ะ
บ้านเพิ่งสร้างเสร็จนะเนี่ยยังไม่ได้ใครมาดูเลย
จ้ะ โอ้ตายแล้วตื่นเต้นมากเลยเป็นบุญเป็นอะไรมากๆไปจ้ะพี่โอ้ตายแล้วพี่เอห้องทงห้องรับแขกกว้างใหญ่มากโออามากมีโซฟาทั้งหน้าทั้งหลัง
ไม่เท่าไหร่แล้วน้องแนนนี่
โอ้โหนี่ขนาดไปเท่าไหร่นะเนี่ยโอ้โหจัดใหญ่จัดหนักจัดเต็มอย่างก็ลงหนังพี่เอ๋จะพาหนูไปดูห้องไหนก่อนแล้ว
ไปดูห้องครัวเองไปสิไปสิไปดูห้องครัวกัน
ชอบใจชอบใจ อยู่ตรงไหนแอบมองเหลไปเห็นนะแกห้องครัวข้างล่างมีกระได5 ขั้นไล่ลงไปนะห้องครัวกว้างมาก โอ้โหห้องครัวกว้างใหญ่มากเลยจ้ะพี่เอ๋แสดงว่าเป็นคนชอบทำกับข้าวใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ชอบทำหรอก
แล้วทำไมทั้งใหญ่โตขนาดนี้
ก็อยากมีไงน้องนี้
นั่นไงของมันต้องมีเนาะ
ห้องมันต้องมีเนี่ยไอ้ลงไอ้แรงมีก็เข่าเนี่ย
นี่อันนี้ดีมอกจอเนี่ยคนเดินเข้ามาซื้อกระพงกับข้าวอะไรมาวางบนโต๊ะได้สบาย
ใช่
นะซิงล้างจานก็ต้องมี
ใช่
ใหญ่โตเผื่อเพื่อนมาทำหมูกระทะกินที่บ้าน
ใช่ยำหมูกระทะกิน
เจอช่วยกันล้างจาน
ใช่เอง
เตาแก๊สอย่างดีเลยอันนั้นป๋องอะไรน่ะ
ของอะไรไว้นะเอาไว้สำหรับใส่พวกเครื่องครัวต่างๆนี่แหละ
โอ้ เป็นแบบว่า
อยากมีก็เขา
ตู้นะแล้วก็มีที่ดูดควันขึ้นไป
ใช่ ที่ดูดควันออกไป
โอ้
กันกลิ่น
เหมาะเจาะ
เนี่ยอีห้องอีประตูนี้เนี่ยก็ทะลุออกไปหาแม่พี่ได้เนี่ย
จ้ะ เป็นบ้านด้านหลังนะ
เป็นบ้าน หนังของแม่พี่
โอ้ ดีจังเหลือบไปเห็นน่ะอันนั้นห้องลับหรืออะไรอ่ะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวพามาดูห้องนี้พี่ไว้สำหรับนี่
ฮะ เป็นห้องที่แบบเหมาะเจาะนะใครมานี่ สะดวกสบายเลยนะเนี่ยตั้งใจไปทำได้ไงตอนแรกอ่ะ
ตอนแรกว่าจะเอาไว้ทำอะไรดีว่าคิดไม่ออกสักทีไปไปมามาคิดเดี๋ยวเพื่อนจะมาบ้านไงน้องแนนี่ก็เอาไว้กินเหล้าหรือว่าไว้แบบสั่งสรรค์กันเนาะแล้วก็เดี๋ยวก็มีแบบปิ้งย่างข้างนอกอีก
อืม อ่า เปิดประตูทะลุไปได้เลย
เปิดประตูทะลุออกไปได้เลยโดน่ะตรงนั้นน่ะ
สุดยอด ไหนนะ หมายถึงปิ้งย่างหมูกระทะข้างนอก
ใช่
ปิ้งเสร็จปุ๊บ
ก็มากินข้างใน
โอ้
ห้องแอร์นี้
ว่าจะทำอะไรนะหวะ
ว่าจะทำไอ้ ระเบียงออกไปให้มีทรัพย์อนันต์ทำ
อ๋อจะต่อเติมตรงนี้ไปได้อีกนะ
จะต่อเติมไปได้ไปอีก
โอ้โหมันป๋ง
นั่งชิวๆป๋องๆ
อีกนิดนึง
อีกนิดนึง
จะเป็นคาเฟ่แล้ว
ใช่ <laughs> แล้วถ้าอยากเข้าห้องน้ำนะ
จ้ะ
มีห้องน้ำส่วนกลางบ้าน
คือเข้าใช้ด้วยกันได้หมดเลย
คือใช้ได้กันหมดเลยลองนี่เดี๋ยวลองเข้าไปดู
จ้ะว้าวห้องน้ำเขาก็สวยมากเลยจ้าแยกโซนเปียกโซนแห้งสไตล์มีทรัพย์อนันต์ชัยวัสดุสุขภัณฑ์อย่างดีห้องน้ำส่วนกลางตรงนี้จ้าใครก็เข้าได้แขกไปใครมาชอบใจ
แนนเสร็จยังจะพาไปดู อีกห้องหนึ่ง
จ้าจะพาไปดูห้องไหนนะ
นี่ห้องนอนห้องแรกนี่ชั้นล่างห้องแรก
โอ้ แม่ หนูชอบห้องนอนมาก มันโล่งมันโปร่งมันดูน่าจะนอนหลับสบายดีเนี่ย
เนี่ยนอนนะสบายโหเนี่ย
ใช่ไหม
มันสบายดีไงน้องในนี่
เออแล้วปิดม่านปิดอะไร
แล้วลมก็เข้ามาทะลุออกมานี่เนี่ย
ลมโกรกทางนี้
ลมโกรกทั้งนี้เลย
จ้ะ
แนนบ้านพี่อะมีชั้นสองเลยเด้อเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู
จ้ะ หรอ หนูอยากเห็นข้างบน
นี่มาข้างบนนี่เลย มีห้องนอนสองห้อง แล้วก็มีห้องน้ำตรงกลาง
อยู่ตรงกลางเลย
อยู่ตรงกลางเลยไปดูกัน
ไปดู ไปไหม
มาไปห้องนี้เลย
ไปจ้ะ โอ้ยพี่มันสวยมากเลยเนี่ยห้องบ้านนะ
มานอนด้วยกันมานอนด้วยกัน
ฮะชวนนอนไหม
ลองสิลองมานอนด้วยกันที่เราอะ
นั่นนะ
เอาอย่างนี้เองเอานี้เลยเองลองดู นี่ขนาดนี้เลยนี่น้องเน่เราเอาเด้งเด้งเด้ง
หนูเหล่าเว้ยล่าสุดไปนอนกับเขาแล้วห้องนอนเขาน่านอนมากๆแกเปิดม่านออกไปยังมีระเบียงให้มานั่งชมวิวด้วยนะใช้พื้นที่อย่างประหยัดแล้วก็เกิดประสิทธิภาพมาก
ไปที่ห้องหนึ่งจ้ะไปที่ห้องนี้นี่มาดู นี่ห้องนี้นี่ก็น่านอน
ฮะ จ้า
เนี่ยเป็นห้องที่ว่ามีระเบียงหน้าบ้านเป็นที่น่านอน
เนาะเปิดออกไปเนาะได้นั่งระเบียงสูดลม
เนี่ย ใช่ ชิวๆเลย น้องแนนดูสินี่เปิด นี่ข้างนอก
บรรยากาศดีมากจ้ะพี่เอ๋
เนี่ยนะเนี่ยต้นส้มก็มีนะเนี่ย
เนาะบรรยากาศดี นี่วิดีโอคอลกันหน่อยสิถ่ายรูปเซลฟี่กันหน่อย เลิศเลิศ
นี่
รูปนิ่งก่อนหนึ่งสอง สวยเนาะโป่งเนาะมานั่งอ่านหนังสือ
โปร่งโล่งโฮ
ตอนเย็นเนาะมานั่งชิวๆสูดหายใจ่ลง
ใช
สบาย
มองซ้ายมองขวาก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศดี
บรรยากาศดีตรงนี้มันโล่งทำเลดีมากเลยอะเป็นที่ของเราเองไง
เป็นที่ของเราเอง
ดีเนาะบ้านแม่อยู่ด้านหลัง
บ้านแม่อยู่ข้างหลัง
อันนี้ตอนทำโครงการนี่ ตอนทำสัญญาเนี่ยตั้งแต่เดือนไหนเนี่ย
ตั้งแต่เดือนธันวาเมื่อปีที่แล้วน้องแนน
จ้ะแล้วก็สร้างเซ็ต
สร้างเซตนี่ก็ประมาณเดือนสิงหาที่เซ็ต
รถเซ็ตเลยนะ
เลยอ่ะ
ไวอยู่นะ
ไว
ไวขึ้นไวเป็นไงแบบทีมงานเขาเป็นไงมั่งเขาแวะเวียนโทรติดต่อได้ดีไหม
แล้วก็ทำดีด้วยนะ มาติดต่อมาดูมาแลตลอด
ไง
ทุกการก่อสร้างดีฮะ
เนาะโทรหารับสายตลอดไหม
ไม่เสียใจอ่ะรับสายตลอดไม่เสียใจที่เลือกบริษัทเนี่ย
ใช่ไหมพี่
เราจะมีบ้านสักหลังแล้วเนาะบ้านนอกเราอะ
จ้ะ ใช่เองแล้วเราก็ต้องถามได้คุยได้เนาะพี่เนาะบ้านไม่ใช่หลังละ100
ใช่
200ที่ไหนแล้ว จริงเอง
กว่าจะเลือกบ้านดูแต่ละหลังอะหมอ
จ้ะนั่นเองพอเหลือบไปเห็นกระเบื้องเขาใช้ของ SCG อย่างดีด้วยนะน่ะไปดูห้องนอนนี่เซ็ตเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำอีกห้องนึงจ้านี่พี่เอเขาบอกว่านำเสนอว่าโอ้แต่ก่อนอื่นเลยก็คือเขาบอกว่าปวดท้องน้อยขอไปเข้าห้องน้ำบอกว่าห้องนี้เป็นห้องกลางคือสองห้องนอนเนี่ยใช้ร่วมกันได้สุขภัณฑ์ก็ใช้อย่างดีแยกโซนเปียกโซนแห้งอุ้ยห้องนี้สีสวยนะมีความแบบว่า dark dark แบบหินอ่อนโอ้ฉันชอบใจห้องนี้
เป็นยังไงบ้านพี่อะ
จ้ะ ชอบใจ
สวยหมอ
ชอบใจจ้ะสวยเหมาะเจาะดีจ้ะนี่นั่งพับเพียบเรียบร้อยบนโซฟาเขาเนี่ยนะ เหมาะเจาะกว้างขวาง มีสามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง ห้องรับแขก ห้องครัว มีห้องลับเอาไว้จัดแบบว่าปาร์ตี้กับเพื่อนได้ด้วยอย่างเงี้ยจ้ะ ระเบียงเอยอะไรเอย ข้างบนห้องนอนก็ยังสูดอากาศได้อีกอะ คือดีมาก จบในงบประมาณเท่าไหร่นะจ๊ะ จบในงบประมาณ
2 ล้าน 2
2 ล้าน 2 งบแบบ 2.2 ล้านนะ สามารถแบบเนรมิตบ้านสวยที่ดงเดือยได้ขนาดนี้คือสุดยอดมากๆ เลย ใครนะจ๊ะที่อยากจะมีบ้านดีๆ สักหลังเนาะ เขาเรียกว่าบ้านฮวงจุ้ยดี อยู่เร็วดี มีทรัพย์อนันต์ค่ะ ก็ติดต่อไปที่เพจได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าพี่เอ๋จัดแล้ว พวกแกจัดกันเด้อ